รู้หรือไม่ Kurt Angle เกือบดับคาสังเวียน Kurt Angle สุดยอดนักมวยปล้ำชื่อดังครั้งหนึ่งนะครับ Kurt Angle เนี่ยเคยถูกแกล้งนะครับโดยนักมวยปล้ำในสมาคมด้วยกันนี่แหละทำให้เขานะครับเกือบต้องดับคาสังเวียนเลยทีเดียว และเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยจะไม่มีวันลืมอย่างแน่นอนนะครับโดยเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับผมเกิดขึ้นในสมัยที่เคิร์ตนะครับเพิ่งเข้ามาในวงการมวยปล้ำอาชีพในช่วงแรกนะครับโดย Kurt Angle นะครับได้เล่าประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมโดยการโดนท่ามวยปล้ำท่า Stink Face ของ Rikishi นั่นเองครับผมโดยกล่าวว่า Rikishi เนี่ยเคยแกล้งผมด้วยนะ ซึ่งแย่มากเลยเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผมยังใหม่ในวงการมวยปล้ำอาชีพนะ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่ Rikishi เนี่ยต้องใส่ท่าเอาบั้นท้ายอัดหน้าผมเนี่ยท่า Stink Face เนี่ย และค่ำคืนนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ผมเนี่ยไม่มีวันลืมจริง ๆ มันคือฝันร้ายที่ผมต้องสะดุ้งตื่น ก่อนหน้านั้นเนี่ย Rikishi เนี่ยได้เข้าห้องน้ำและเข้าโดยที่ไม่ได้ทำความสะอาดด้วย จากนั้นเมื่อขึ้นไปบนสังเวียนเนี่ยเขาก็เอาบั้นท้ายขยี้หน้าของผม มันช่างน่าขยะแขยงจริง ๆ มันเป็นกลิ่นที่แย่ที่สุดที่ผมเคยดมในชีวิตเลยนะ ในใจของผมเนี่ยแทบจะวูบดับคาสังเวียนไปแล้ว จริงๆนะมันเกือบจะวูบคาสังเวียนแล้วจริงๆ มันกระอักกระอ่วนมากเลย มันเป็นเหตุการณ์ที่ผมต้องจำไปอย่างไม่มีวันลืมแน่นอน มันบ้ามากเลยอะหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อกลับมาแล้วที่หลังเวทีเนี่ยพวกเขาก็หัวเราะกัน แล้วเขาก็บอกผมว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ยอมรับความจริงนะ มันเป็นเรื่องตลกที่ค่อนข้างแย่ หลังจากที่ผมได้รับรู้ความจริงจากเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าตั้งใจที่จะไม่ทำความสะอาดเพื่อจะให้ผมเหม็นเนี่ยแหละ และเหตุการณ์นี้เองครับท่านผู้ชมที่เกือบทำให้สุดยอดนักปล้ำตำนาน Kurt Angle นะครับเกือบต้องวูบดับคาสังเวียนมวยปล้ำไปแล้วครับโชคดีนะฮะที่เคิร์ตเนี่ยยังรอดพ้นจากช่วงเวลากระอักกระอ่วนและขมคอนั้นมาได้ครับผม